หวาดเสียวขนาดพี่น้องอย่ามันต่ำ ป๊าด ผ่านมาได้เซย ไปขึ้นขึ้น
เออ
ขึ้นขึ้น อ่ะขึ้น ขึ้นได้บ่
นี่คือไหน
ขึ้นบ่ได้ อ่ะปีนปีน
มามามา มามาเนี่ยขึ้น
อย่างว่าเห็นเพิ่นปีนกระแตวกระแตวพี่น้องปีนจังไดก็บ่ได้
อ่ะ ขาดเลย เออแม่เอาให้ลูก เอ้ย เอา ไป
บ่ล็อกไว้บ่แม่สวน
ลกหันได้ไปไปสิเลย
อดีปลาดุ้งนะติ อดีงามๆคืออาซ้อนมึงสาวนี่ฮะ ปินนามา ดีปลาลุงงามๆ เอาไม้เบิ่งเอาไม้เบิ่งปลาดุ้งบ่เห็นซ้ำบางอย่างนี่ อดีปลาดุ้งไม้เบิ่ง อาบ่ให้ไปน้ำได้ดีปลาดุ้งงามๆ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยอะไร
เออเอาห้องได้บ่
เออต่อยมึงคงแน่ก็ได้แม่ จักหน่วยสองหน่วย
ห้องไหนแล้วคุณไปเบิดน่ะ คุณเน่า
เปิดถังน้ำมันเบิ่งอาสิใส่น้ำมัน เปิดถังน้ำมันเบิ่งอาสิใส่น้ำมัน
ใส่อยู่ลุง
นี่ จริง
ใส่อยู่ลุงพูด
ยังจริง
ใส่อยู่เทิงก็ได้
ยังจริง หาหมดนี่ น้ำ
มีอยู่ในน้ำมันในนี้ โอ้น้ำมันในถังก็ยังอยู่เว้ย
อันทั้ง
ฮะ
น้ำน้ำหมดน้ำ ถาน้ำ เอาบังเอาบัง เฮ้ย
อืม ปาไปนิดนึงซะ เบิ่งอ่ะสิเบิ่งว่าน้ำมันหลายอยู่บ่ อู้หลายเฮ้ย
เป็ด
ไปขี้ดีอีนี่หอดอยู่ดอก
เออเป็ดแต่
น้องอ้นสิไปใช้มือนี่บอกป้าลูกเบิ่ง
เออ ดูเรา
<laughs> บอกว่าหูเหลืองหูลาวอีหยัง
มีถุงยางใส่ดิ
เออมีทงยางใส่นะเด้แม่ทงยางในกกนี่อันนะ
ใส่
ในกกหมักม่วงหันเด้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิไปบ้านคีรีเนาะพี่น้องสิพาอีแม่ไปหาหลานอยู่บ้านคีรี สิขี่เรือจักรไปพี่น้องก็ได้เออเอาน้ำมันมาเติมใส่จักรแล้วก็สิ หามลงเรือเนาะหามกับอีแม่หามลงทั้งท่าแล้วก็ ขี่เรือจักรไปเนาะพี่น้องไปเฮาไปทางเรือเนาะปกติเนาะพี่น้องบ้านคีรีเฮาสามารถไปทางเรือแล้วก็ไปทางรถไดแต่ว่า ถ้าไปทางเรือมันสิไกลกว่าพี่น้องไกลกว่าแล้วก็ มันสิไปทางน้ำมันนะเนาะพี่น้องบรรยากาศขี่เรือตามน้ำไป เดี๋ยวอันนี้หามจักลงก่อนพี่น้อง น้องอ้นนะพี่น้องขั้นขั้นหมออยากเว้าหมอเว้าเป็นได้หัก เวลาถ่ายคลิปหาสิบ่ค่อยเว้าปานใดแต่ถ้าแบบ ธรรมดาอยู่เพื่อนปกติก็เว้าเป็นกว่าในคลิปอยู่พี่น้อง อ้นเอ้ย
อื
เจ้าสิไปไสมื้อนี้
ม
ไปหาอ้ายก๊อฟบ่เบิ่ง
ก็กำลังไป
ไปหาอ้ายก๊อฟ
ต้องจะมีแก่น้องก็บอก
หาน้องก๊อฟ
งู
หา
งูดิ
ใส่งู
เด้
บ่แม่นงู
เด้
ใส่
เด้
ใส่ สิมีอิหยังฮะ
เด้ เฮ้ย ยัน
อิหยังเกาะ
เนี่ย
ย่าน ย่านหยังล่ะ
เนี่ย
ย่านหยัง
เนี่ย
ย่านงูบ่
หางงู
ใส่งูแล้วมันบ่มีงูส่ำนี่
ปลา
ย่านปลา
โอ้ปลา
โอเคงามอันดีพี่น้อง อันนี้ของที่เขาสิเอาไปให้ร้านเนาะพี่น้องก็มี มีอันนี้ มะกล้วยมีข้าวเหมาที่เฮ็ดมังเมื่อก่อนเนาะพี่น้อง หนึ่งมันแล้วก็มี หมากหุ่ง เอาน้องอ่นไปนำพาอีแม่ไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนผักที่ปีใหม่ปลูกก็ใหญ่เติบเลยพี่น้องผักถั่วดินก็ออกแล้วเนาะ
แม่ออกไปบีบอก มันต้องทำต่อบ้าไปไม่ได้ นั่งเลย
นั่งบ่
สุกได้บ่แม่
แม่ชุบอะไร แม่ ชุบอะไร ชุบอ้าว
เด้พี่น้อง ไปะเดี๋ยวเราออกเดินทางไป ตามเพื่อเขาจะได้ไหม หวานขี้ดีกันเลยพี่น้อง บ้านคีรีจากบ้านปีใหม่เนาะไปบ้านคีรีก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ เอ่อหลายนาทีเติบเนาะพี่น้องเพราะว่าความ ความไกลก็สิประมาณสองหรือสามกิโลนี่แหละพี่น้องคร่าวๆประมาณนี้เนาะจากบ้านปีใหม่ ไปบ้านคีรีเนาะพี่น้อง แล้วก็ก่อนสิฮอดคีรีเขาเฮาก็ต้องผ่าน ผ่านสะพานเนาะพี่น้องสะพานไม้ไผ่ที่เพิ่นเฮ็ด แต่ภาคอ่าคำหยาดไปหาภาคคีรีเนาะพี่น้องเพิ่นน่ะเฮ็ดแล้วเลยพี่น้องปีนี้บ้านคีรีคำหยาดเพิ่นเฮ็ดสะพานไว้ไว้พี่น้อง แต่ว่าบ้านต่างหลังบ่บ้านต่างหลังกับบ้านนาคามหั่น บ่ทันได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ปะเดี๋ยวเฮา เดินทางไปเลยพี่น้อง บ้านคีรีก็อยู่พูนเนาะพี่น้องอยู่ ทางทางใต้พุ่นเนาะเฮาขี่ ขี่เรือลงใต้พี่น้องขี่เรือลงใต้ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่า จากบ้านตั้งหลางขี่ลงขี่เรือลงไปเนาะพี่น้องคะเพื่อลงไปบ้านคีรีสิใช้เวลาขับเพื่อจักนาทีเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า มันสิใช้เวลาจักนาทีเนาะพี่น้องเพื่อสิฮอดบ้านคีรี คีรีอยู่พูนเนาะพี่น้องอยู่สุดแสงตาพูน
เอาว่าเอากล้วยให้คน เอากล้วยไปให้เอากล้วยแล้วเรากล้วยนะ คน เอากล้วยให้บางคนนะ ยันไปอยาก
ฟังทางน่ะก็เป็น ฟังบ้านนาคามเด้อพี่น้องข้างหน้า ที่จริงค่ะเนาะพี่น้องบ้านปีใหม่บ้านตั้งหลางกับบ้านนาคามค่ะเป็น เป็นหมู่บ้านบ้านเดียวกันเด้อพี่น้องต่างแต่แบบบ้านนาคามเนาะบ้านปีใหม่ค่ะก็ชื่อบ้านนาคามคือกันพี่น้องแต่ว่า มันสิแบ่งออกเป็นคุ้มเนาะพี่น้อง
ยังมาพี่ละ
ก็คือบ้านนาคามเนาะพี่น้องบ้านนาคามคุ้มตั้งหลางเนาะ ในแบบในสำมะโนครัวทะเบียนบ้านอิหยังก็ขึ้นอยู่กับบ้านนาคามเด้อพี่น้องเป็นบ้านนาคามเนาะ ก็คือ ฝั่งบ้านนี้กับฝั่งบ้านตั้งหลางเนาะ ฝั่งฝั่งฝั่งนั้นเนาะพี่น้องกับฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านบ้านเดียวกันเด้อพี่น้อง ต่างแต่แบบว่าบ้านปีใหม่สิแยกออกว่าเป็นคุ้มตั้งหลาง แต่ก็สิมีชื่อบ้านนาขามคือกันเนาะบางคนก็อาจสิยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เฮาก็มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เห็นเห็นหัวบ้านคีรีแล้วบ้านคีรีอยู่พุ่นเด้อพี่น้องอยู่พุ่น แล้วก็บ้านของเฮาก็อยู่พุ่นพี่น้องบ้านตั้งหลัง ปีใหม่บ่แน่ใจว่า มันเดินทางมาจักกิโลเนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านตั้งหลังผมบ่เห็นโซนเลยพี่น้องบ้านตั้งหลังอยู่พุ่น สุดปลายแม่น้ำที่เฮาแนบไปพุ่นน่ะพี่น้อง บ้านที่นี่ก็สุดปลายแม่น้ำที่เฮาแนมไปพุ่นน่ะพี่น้องตอนนี้เฮามาได้ครึ่งทางแล้ว อีกอีกบ่ไกลปานใดพี่น้องอีกบ่โดนปานใดก็ฮอดแต่เนาะ แล้วก็ ตอนนี้เฮาก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้องฮอดบ้าน
อยากเนาะ
ชิลีกับบ้านคำหยาดเนาะ เข้าทางได้แม่
แล้วแม่กันแน่เบิ่งที่วันนั้นกองไง
มองตัวเขาไม้ไว้ค่ะบ่จาก
มาแล้ว
คันบ่ หรือว่าเขาเฮ็ดไว้ซื่อๆ
เอาข้อไหน
ข้างหน้านี่มันเป็นสะพานเนาะพี่น้อง โซ่สีมือการขับเพื่อ
ย่างย่าง
หลอดสะพาน ฮะ
ย่างเด้อมันย่างเด้อ ไป
ขับหลอดมาแล้วพี่น้องบางอย่างนี่ บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าครึ่ง <laughs> ครึ่งเหือพี่น้องย่านมันต่ำหัว ก็เลยบ่ได้ถ่ายเดี๋ยวค้ามาสิให้อีแม่ถ่ายให้เนาะพี่น้องถ่ายหลอดสะพาน สะพานจากบ้านคำหยาดไปหาบ้านคีรีเนาะพี่น้องเขาจะเห็น สะพานนี้ข้ามได้แต่รถอันนั้นเด้อพี่น้องข้ามได้แต่รถจักรเนาะรถ รถกระบะข้ามบ่ได้เด้อพี่น้องข้ามได้แต่คนกับ รถจักรเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งบ้านคำหยาดเนาะพี่น้อง ถ้าสิข้ามรถกระบะหรือว่ารถใหญ่เนาะพี่น้องเขาจะต้องใส่บักลำนี่เนาะ บักอันนี้ไว้ใส่เฉพาะข้ามรถข้ามรถใหญ่ ถ้าข้ามรถจักรเขาจะก็สิใส่เสื้อน้อยหรือว่าข้ามสะพานไม้ไผ่เนาะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ปะโอนขึ้น
ขี่มาผีมาจูงได้
เฮาใส่เวลาเดินทางมาหลายนาทีเติบเนาะพี่น้องเฮาขี่เรือออกมาจากบ้านตั้งลางใส่ อ่าตอนที่ขี่เรือออกมาเป็นเวลาแปดโมงสี่สิบแปดนาทีเนาะพี่น้อง และก็ มาฮอดนี่ก็ เก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเนาะพี่น้องใส่เวลาประมาณ แม่นบ่พี่น้องประมาณนี้เนาะ ระยะเวลาก็น่าสิประมาณ บ่แล้วก็ไกลแล้วพี่น้องถ้าจอดอยู่นี่ก็สิบ่แม่น สี่ห้ากิโลผู้ว่าจักเนาะเพราะว่า เฮาขี่มาบักไกลๆมันจากครัวก็ แทบสิว่าเป็นกิโลเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องคร่าวๆเนาะ ปะเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเทิง บ้านคีรีกันเลย ไปโอนขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
มาพี่นี่มานี่ดู มา
โตกับว่าแม่นสิเบาๆ
เอามาจูงอะไร
ระวังมือเด้อค่ะถ้าอายุหันละ
หาอยู่หันได้
ฝนตกทางมืดไป เฮ้ยเมื่อยว่ะ เสียงหายใจ เสียงถอนหายใจแบบเฮ้ย ไปไปอ้น ป้าดทางขึ้นกันเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใส่สูตรกูได้เดี๋ยวบานนี่ เปื้อ
ทางขึ้นทำไมมัน เป็นอย่างนี้
ใส่ขึ้นมาทางไปได้ใส่เยอะ
โอ้ ไปได้อยู่
เอามา
เออ
ตามทาง
เขาเขามาตามทางก็ดีนะ
เปื้อ
อุ้ยแม่ อุ้ยแม่ ร้านจอดนี่
มานี่เดี๋ยวมันหักเปื้อ
<laughs> ปะพี่น้อง ขึ้นมาวิททั้งทาและทั้งทาเปื่อนแห้งอันนี้เมืองเช้านี้ฝนตกเนาะ ประมาณอ่า สี่โมงแรกเนาะพี่น้องเอ้ยสี่โมงเช้าเนาะ สี่หาโมงเช้าฝนตกก็เลยเฮ็ดให้ทางเปื้อน นี่ก็เป็นบ้านคีรีเนาะพี่น้องบ้านพัฒนาคีรี รวมๆแล้วเพื่อมาหอดก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องเพื่อมาหอด เพื่อนร้านเนาะมื้อนี้มาหาร้านอยู่บ้านคีรีเนาะพี่น้อง ร้านปีใหม่ถืออ่ามากัดเนาะน้องก๊อฟเป็นลูกของอ้ายปีใหม่ เฮาก็เลยสิมาเบิ่งร้านเนาะพี่น้อง หนทางก็สิอยากเปื้อนๆแหน่เด้อ เอิ้นแล้วบ่ฮะเอิ้นก๊อบแล้วบ่ฮะ
เอ้ย
สิพาน้องอ้นมาหาฟ้าแฝดเนาะฟ้าแฝดความอ้วนมาพี่อ้น
พูดพูดไปหาอาพูดโอ้ยที่นี่ก็คือน้ำ
น่ะนั่นน่ะ
ตรงกระด้างเบิดเบิด
มาบ้า
มาก็พูดกับมาตูกมือ
ไปหักหญ้านะที่นั่นน่ะ
โอ้ยบูขึ้นนะนี่
โอ้ยมันท่วม
หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว
คนมันตุก
เอาเหือมาผ่ามาจอดในบน
เออ
ไปเป่าให้ไอ้ก๊อบแน่หอดแล้วพี่น้อง
บูป่าขึ้นมาเบิดขี้ตมสอง
ลาน ใส่เบิ่งอาเบิ่งนะ
ป้าปันโล
เอาให้อาเบิ่งนะติ
เบิ่งอาเบิ่ง
มื้อนี้เห็นเป็นไข้ๆ
อืม
มื้อนี้มันไข้ว่านหั้นบ่ได้ไข้ว่าน
ว่านี่ว่าได้ไข้บ่ซักยาจะเข็มเดี๋ยวนี้
จะมาสิว่าไข่มือนี้จะแล่นเด่นบ่จักอะแล่นลายบ่
สอง
เฮ็ดจังไดวะมันมันจังกัดเบิ่ง
อยากย่างลาย
โอ้ยกระดินข้อยก็ไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนน้องเอานั่งแม่นั่ง
มันคู่ได้ตัวนี้อืมน่ะ
เขาว่าคือเด้อว่าเล็บมือเพิ่นไปถือบ่คือนี่ก็ระวังกอดไว้อยู่ปานนั้นมันยังบ่เนาะบ้านเฮาเพอมันก็ต้องไปแล้วมือมันมันสิมักเก่ามักสร้าง
เออ มือมันย่านย่านเด็ดมันสูงดี
นั่นนะแต่ว่า
น่ายาสิเก่าเบิ่งเบิ่ง
จักจักมือแหละมันอันนี้ มันบ่ได้กัดบ่มันขูดบ่หรือหอยกัด
มันแค่นี้
จักสิกัดเนี่ยมันบ่เห็นพี่เอ้ย
แม่บ่เห็นนี่
เบิ่งนะ
แนวมันอยู่ทางหลัง
บ่
โอ้เล่นกับหมาบ่หรือว่าจังได
ไม่บ่ บ่
มามาตัวนั้นน่ะมาเอามาน้ำเถาอันมาผู้สาวสักปามา
ดีจะเผาเพิ่น ดีได้พ่อพ่อเพิ่นว่าโอ้ยมาตัวนั้นลูกแม่เดียวกันนะอยู่ในเฮือนเฮาหั่นนะ
เบิ่งเบิ่งแม่เอาเอาเสียงลงด้วย
เออม้า
มาผัดเพิ่นมักผูกไว้
เอื้อยน้องกันกับม้าอยู่เฮือน พี่น้องม้าบักสมศักดิ์เอื้อยน้องม้าบักสมศักดิ์
เขาว่าเพิ่นมักผูกมาตัวนี้มันอยากรู้ประมาณเพิ่นผูกไว้จักว่ามันเดิมอาการจักว่ามันขาดเพิ่นผูกไว้หากเขาก็ว่าอยู่มาตัวนี้มันอยากหายเพิ่นผูกไว้เด้อไอ้เขาว่า
ม้า
ลูกมันตัวอยู่เฮือนนี่ก็ได้ลูกตัวใหญ่
ม้าอยู่เฮือนเนาะพี่น้องลูกม้าบักอินดี้เอาพี่ฮะ
ลูกเพิ่นปันกันแต่เพิ่นอยากได้
แม่อาเบิ่งแหน่ติ
อยากได้เพิ่นก็เด้อเอามาให้ผู้เฒ่าเพิ่นบัดนี้ของเด็กน้อยก็ยังอยู่ในเฮือนอย่าสิให้ได้มือถือเด้อด่าเด้ออย่าสิเก่าได
จักเข็มแดะอันน่ะซักยา
สองเด้อเด้
สองเข็ม
มือวันอาทิตย์นี่ก็ไปอีก
อืมสองเกมสี่
เออเออสี่ก็
เขาก็สิบ่ให้
สี่เข็ม
สี่
นะหมอยาปัวบาดปัวหยังมันเนาะ
บ่เขาก็ให้กินแค่ต้านเสื้อเขาก็ให้กินเช้าเด้อ
เป่าให้ไอ้ก๊อฟแน่ไว้เป่าแน่เป่าแน่
หิบลงหิบหากมื้อนี้เป็นคือสีไข่ๆข่อยว่า
เป่าแน่ไว้ไว้
จะว่าโทรหาเราผู้ซักยาบ่เป็นหยังดอกเราว่ากินยา
คุณเป่าให้ก๊อฟคุณไป
เออ
เป่าให้ไอ้
แล้วก็
กินยานะ
ก๊อฟไป
ล้างแผลเด้อข่อย
มันแหละ
เป่าเบิ้ง
ก็ล้างอยู่ดอกข่อย
เป่าให้ไอ้เบิ้ง
กันสูดหน่อยหนึ่งหมู่ก็ว่าเจ็บนะ
เอาผายเอาผายล้างผายสำลีล้าง
สิให้แพทย์เขามาล้าง กับผาย อือ
พี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่งร้านเนาะพี่น้องร้านปีใหม่อันนี้เนาะถือมาขูดหนาพี่น้องขูดสี่มือแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ไข้แน่เนาะแพ้แห้งน้องกอบเนาะพี่น้องเป็นเป็นลูกของอายเนาะใส่มาพี่เบิ้ง
อ่ะอ่ะ
เอออวยอวยไปละ
มาหาอายไกลๆไว้
ไปหาใกล้ๆ
ไปไปให้อาเบิ่ง
อย่ามา
เขา เอฟ ซีนำอาในที่ให้
ให้เอฟซีเบิ่ง
เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
แพ้หัน
ให้ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแพ้แน่นะ
แต่ เออให้ให้เพิ่นเบิ่งลูกอวยอวย
อันนี้ อันนี้ม้าม้ากะคือม้าลูกบักอินดี้อันใดพี่น้องลูกบักอินดี้อยู่เพื่อนแหละ เขาเจ้าเอามาเลี้ยงเนาะเอามาเลี้ยงแล้วก็
ปิดนาไปขุดติลูกปิดนาไปหาอา
มามันใหญ่แหละพี่น้อง
แล้วสิไปตลาด
แล้วมากะ
มัน อ่ะ
ขูดหนาเนาะ
เอาไปตั้งมาเลยติ
นี่เด้อาเสียเงินให้ค่ะจะเขียนหนังสือนี่เอา
เออ เออไปไปเอา
มาเอามาเอา
เฮ้ยลงมาลงมา
ไปถูเอาเด้อไปขึ้นไปเอา
ขึ้นมาเถอะพี่ลงมา
เป็นน้องก๊อฟก็เป็นลูกของอายปีใหม่เนาะพี่น้อง
ขึ้นมาบัดนี้ เอาสิไปเอาอยู่เบื้องไหนแต่บัดนี้
ข้างนี้ก็ได้
เอาถูเอาก่อนได้ลูก
ขอบใจ
เอาขอบใจให้กล้องเบื้องน้ำ
เออเอาขอบใจให้กล้องนะ
อ่ะขอบใจมึงด้วยอ่ะ
ขอบใจเด้อขอบใจอา
ขอบใจเด้อขอบใจอา
ขอบใจอา
มาเบิ่งลูก
ขอบใจเด้ออาว่าสิ
อ้าว ไปซื้อขนมไปกินน้องเฮียนเด้อ
อืม โดยนะติ บ่โดย
แล้วก็จักหน่อยก็สิได้เดินทางกลับเมื่อบ้านแล้วพี่น้อง เพราะว่าป้าน้องนิวไว้ห้องไว้ห้องเฮียนคนเดียวเนาะเดี๋ยวน้องนิวเลิกมาแต่ห้องเฮียนสิบ่พอไผเนาะมา แบะเบิ่งร้านแป๊บหนึง จังซี่เด้อพี่น้องเลี้ยงมามัน แบบว่าม้ามันก็ขี้ดื้อแน่หั้นนะมันเห็นเด็กน้อยมันมักหยอกมักกัดเนาะ แต่ว่าม้าตัวนั้นเขาเจ้าก็เอาไปเลยล่ะพี่น้องม้าที่มันกัดร้านปีใหม่เนาะ แต่ว่าซักซักยาไปได้จักเข็มก็สี่เนาะ
สองเลยเลยล่ะ
สองบ่
เออ
จักเข็มก็กอบ
บอกมึงที่ละ
สอง
สิบ
เออสัตว์แล้วเจ้าไผสิไปบอกนู่นน่ะ
สิบ
เฮ้ย
ห้าสิบเว้ย
เอฟซี บ่แม่นลูกเว้าดีๆ
บ่ทันได้ บ่ทันได้ชักเบิด
อันน่ะถ้าเข็มหนึ่งกับสอง
เออเออแบบว่าเข็มหนึ่งอะเขาซักเพิ่นหันสองข้างเพิ่นนับเอาเป็นสี่
เออ
โอ้
เออที่จริงหันสองเขาก็สอง
เพิ่น ที่จริงหาซองเนาะเขานับเป็นสี่
เออเขาซักเข็มเดียวเขาจะซักเบื้องนี้แน่ครึ่งหนึ่งเบื้องนี้ครึ่งหนึ่งให้เพิ่นเพิ่นได้นับเอาเป็นสี่
เออ ถ้า
โอ
เออทำแม่นค้วามมัน
เออหาเข็มมันสิเป็นสิบเทื่อซัก
เออคิดเชื่อซัก
โอ้แต่ว่า
เออ
เว้าถือไง
แต่ว่าเขายังสิไปซักอีกเนาะ
แม่น
แต่ว่ายังสิไปซักอีกอยู่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาฮักก็ซักไหลสองเข็ม
สองเข็มยังอีกสาม
แต่ว่าเข็มละ
ไม่
เข็มละสองเถื่อซัก <laughs> ปะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิได้เดินทางกลับเมื่อบาทเนาะ โอนบ๊ายบายนะ บ๊ายบายก๊อฟอีกบ้ง
บาย
บ๊ายบาย โอเคแล้วตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง
คอยนะคอยนะหลานเนี่ยสิจูงมา
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นขากลับเมื่อพี่น้องขากลับเมื่อเนาะ เดี๋ยวสิโซ่ฝีมือในการ ขับเพื่อลอดอ่ากล่องสะพานเนาะพี่น้อง เขาสิขับลอดปล่องนี่เนาะปล่องที่มันมีกระสอบ สีแดงๆ ขาวๆเขียวๆ หวาดเสียวขนาดพี่น้องอย่ามันต่ำ ป๊าด ผ่านมาได้เซย